รอบแล้วก็แม่ครู่ขออวยพรนะคะให้อีพ่ออีแม่แล้วก็ให้เจ้าภาพจงเจริญคุณพ่อบุญมากคุณแม่ประไพพร้อมครอบครัวนะคะลูกหลานสุขุสุคนค่ะร่วมบุญในงานมื้อนี้นะคะ แล้วก็เอาขอฝากไปเด้อ แม่ครู่สิมาท่วงอยู่7071แล้วก็79งวดสิมา
จับสลาก
37จับเอาได้7071แล้วก็79ฟังหมอลำได้สู้ไปนำเด้อแม่เด้อ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ
ละ ไปหาผู้ละหอปู
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแดงยังมั่นคง ยังคิดถึงข้างก่อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิฮักกัน บ่ไม้ มั่งแต่เป็นอย่าง บอกคืน คง อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ชายเอ๋ยชายตั้งแต่ปีก่อน กี้เคยมั่นลั่นความอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้14 กุมภาอยากมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจใช่เพิ่มคิดทอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าคืมน้องบ่ลืมลงยังรักมันคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกครา14 กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรอง
อายเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้อายอย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เสือนชายเอ๋ยชายน้องสิกลับตาโคงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมาเมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูวายคอยอยู่เป็นจังไดก็สิฮักบอกสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนหน้าผู้ห่วงน้ำนางนอง สีนางของนอกคอยเจ้า เอ
ที่ข้างล่างพระเอกนางเอกกำลังจะมามอบความสุขพี่น้องในช่วงต่อไปวันนี้เราโจ๊ะโจ๊ะ นี่คือเมียงสุดพี่น้อง
ค่ะเอาเป็นโอกาสหน้านะคะโอกาสหน้าฝากไม่เพื่อรวมฝากเก่าผู้เก่าปีใหม่เริ่มต้นใหม่คิดใหม่ทำใหม่คิดดีทำดีบารมีเกิดค่ะด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตานำผ้าให้ลูกหลานได้ร่วมบุญพร้อมกับคุณพ่อบุญมาก และก็แม่ประภัยนะคะลาภโชคประภัยนะคะขออวยพรนะคะให้
ครับผม
อีพ่อนะคะอีพ่อบุญมากมณีใสคุณแม่ประภัยมณีใสพร้อมครอบครัว
ครับผม
ค่ะ
นะ
มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมี
ว่าถือขี้วะ
อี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 
อีออ่าง
อีมิเนอร์ <laughs> ชี้ตาเหลียงเลย
สูง
เอาฝากไว้สองสามผลงานเพลงนะคะ เพลงใหม่ชุดใหม่ ขาดซีเมนทูนะคะ
ฝากไว้นะครับผม เดี๋ยวจะได้พ่อกับพระเอกและนางเอกลำสิ่งกันต่อ มากราบองค์ปู่เพื่อบูชาเสริมบารมีจะกี่เดือนกี่ปีบ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติหน้า ได้มาพบแล้วคนของใจที่อ้ายตามมาถึงอยู่สุดขอบฟ้า กำแพงเกสานบ่ได้หวั่นไหว
เสียงอายคนนั้นคือเคยพบกันแต่ชาติปางก่อนเหมือนกับนางจันทจร ทำหีอภรณ์ตอนอายหนีไป เหมือนตำนานรักนกกระจาบไอบินหนีไป ถึงสิเกิดชาติใหม่ แต่ว่าหัวใจน้องบ่เคยลืม
กำแพงเกศานอ้ายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมายต่อให้ชีพสลายครั้งสุดท้ายก็คือเก่า เมื่อในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่างบอกอายนั่นเด้อเมียเก่าสิบอกปากว่า นำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อายสัญญาบ่ทิ่มน้องไว้แต่เพราะเหตุไหน ยามเห็นอายหัวใจโจด โจ เรื่องในอดีตสองคนเขาเคยสร้างเคยก่อจนมาฮอดชาตินี้หนอ สิขอสร้างบุญ เพื่อจะหนุนนำ
ขอฝากไว้นะครับขอไปฟังใน YouTube เด้อขาดซีเมนต์ทูครับสมจิตบ่อทองแม่ครัวขมวดเทพรุ่งเรืองครับผม ขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านกันแล้วกันมาเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณครับ กำแพงเก็บกัน อ้ายสิฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย ต่อให้ชีพสลาย คำสุดท้ายก็ฮักคือเก่า เหมือนในอดีตชาติแต่ก่อนเป็นผัวเมียเก่า เหมือนลางบางอย่าง บอกอ้ายนั่นเด้อเมียเก่า สิบอกปากเว้า คำผัวเก่าคนนี้อยู่บ่
ต่อดินต่อฟ้า อ้ายสัญญาบ่ทิ้งน้องไว้ แต่เพราะเหตุไฉน ยามเห็นอ้ายหัวใจจดจ่อ เรื่องในอดีตสองคนเฮาเคยสร้างเคยก่อ
จนมาฮอดชาตินี้หนอ สิขอสร้างบุญ เพื่อจะหนุนนำ ฝากไว้ในกันแล้วกันครับผม
ค่ะ เอาอีกจากผลงานเพลงเนาะค่ะ อดีตรักกุหลาบแดงอีกรอบ แล้วก็แม่ครูขออวยพรนะคะ ให้อีพ่ออีแม่ แล้วก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ คุณพ่อบุญมาก คุณแม่ประไพ พร้อมครอบครัวนะคะ ลูกหลานสุผู้สุคนค่ะ ร่วมบุญในงานมื้อนี้นะคะ แล้วก็เอาขอฝากไปเด้อ 70 71 แล้วก็ 79 งวดสิมา
จับสลาก
37 จับเอาเด้อ 70 71 แล้วก็ 79 ฟังมาได้ให้เป็นตัว ไปสู่เอา
ขอบคุณคุณพ่อบุญมากอีกเช่นหนึ่งนะครับ ที่แม่ประไพเด้อ ให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย ทำกิจการหยังก็ขอให้รุ่งเรืองด้วยดีนะครับ เป็นขวัญใจของพี่น้องชาวน้ำพอง ที่นำมาสู่บริการสินค้า หรือว่ากิจการของคนให้รวยๆ กันแล้วกัน
รวย
และแม่ครูสิได้กลับมาอีก ให้พี่น้องอยู่ดีสบายสู่ผู้สู่คนเด้อ
บ้านเลขที่ 307 อย่าลืมค่ะ สาธุ
ครับผม ค่ะ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ